ไฟฉาย สาม ตาราคาประหยัดแบต หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ เป็นไฟฉายแนวๆใช้งาน ชาร์จ type-C มีแม่เหล็กมีคลิปในตัว led ค่ายจีนแท้ๆ สาม หลอด แสงไม่เบานะครับ เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ สิ่งที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พิจารณาดูเองนะครับ จะน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อ led Flashlight Multi Functional Bright Flashlight โอ้ดูภาพโฆษณาหน้ากล่องแล้วน่าตกใจพอสมควร ชาร์จในตัวด้วย Type C Working Voltage ทำงานได้ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สี่จุดสอง โวลต์ Charging Voltage ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ Circuit with Over Charge Protection Extend Battery Life อ่ะป้องกันมีวงจรป้องกันแบตเตอรี่ด้วย มาเปิดกล่องดูกันก่อน หน้าตาประมาณนี้บอกกันก่อนนะว่าไฟฉายตัวนี้เนี่ย มันมีเป็นหลายสิบยี่ห้อเลยนะ ไม่มียี่ห้อก็มี รูปร่างเหมือนกัน สเปคเหมือนกันทำงานได้เท่ากันทุกอย่าง ราคามีตั้งแต่ สองร้อย ต้นๆ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย กว่าบาทก็มี ตอนที่ยังไม่ฮิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทอะไรก็ก็เคยเจอนะฮะตัวเนี้ยเขาจะมาในกล่องแบบนี้ มีตัวไฟฉายเป็นอลูมิเนียมดูดีหน้าตาดุดันนะฮะ ดูแบบบึกบึนแข็งแรงสไตล์สั้นๆ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์โมแน่นอนฮะ ยังไงก็ไม่ถึง แล้วก็มีสาย usb Type C บางๆมาให้หนึ่งเส้น ก็ไม่แนะนำให้ใช้อีกเหมือนกัน รุ่นนี้อย่างที่เรียนให้ทราบมีหลายผู้ผลิตหลายโรงงานมากๆ บางเจ้าเนี่ยราคาถูกกว่ากันนิดๆหน่อยๆ แต่ลองไปดูรีวิว ใส่มาในกล่องกระดาษนิ่มๆธรรมดา หรือว่าใส่แพ็คใส่ซอง bubble มาเฉยๆ ไม่มีกล่องไม่มีแพ็กเกจอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าผมให้ราคากับพวกนี้นะ แต่ว่ามันก็บ่งบอกถึง ความมาตรฐานถึงต้นทุนของเขาอะนะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยส่งมาจาก ที่ไหนก็ตามมันก็ยังช่วย protection ได้เยอะใช่ไหมมีฟองน้ำมีอะไรบุมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตคือแบตเตอรี่คุณภาพต่างกันเยอะ เจ้าที่ไม่ค่อยมาตรฐานเนี่ย พวกนี้มักจะให้แบตเตอรี่ที่คุณภาพแย่แย่ของแย่อีกทีเลยฮะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าแย่นะ แต่ว่าความจุค่อนข้างจะโม้ แต่ว่าลองใช้แล้วถือว่าใช้ได้ ถ้าจะใช้ให้ทนใช้ให้ยั่งยืนต่อไปก็หาแบตเตอรี่ หนึ่งแปดสาม มห้าศูนย์ ยี่ห้อที่มันดีหน่อยนะ มีเยอะแยะเลยก้อนหนึ่งไม่ถึงร้อยก็มี ก็ใช้ได้ถมเถไปแล้ว ไฟฉายเขาเนี่ย body เป็นอลูมิเนียมอลลอยไม่ใช่ aircraft grade durable aluminum alloy with corrosion resistant เคลือบ anodize ตัวท่อไต่ถ่านเนี่ยนะไม่ไม่ไม่มีฝาท้ายคือไม่ได้แยกเป็นท่อกับฝาถ่าน หนามากมากตัวนี้บอกได้เลยว่าหนาการระบายความร้อนนี่ดีเลยแหละ มี O-ring มาให้ แต่สารหล่อลื่นใส่เอาเอง ใส่ถ่าน หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ บริเวณหัวก็จะมีคลิปแบบนี้ยึดด้วยน็อตประแจหกเหลี่ยมไขออกได้ถ้าไม่ถูกใจวัยรุ่น ไขออกเพราะว่ามัน fix มาแล้วมันก็สั้นแค่นี้เองขั้วแบตเตอรี่ทางด้านขั้วบวกเนี่ยเป็น gold plate นะชุบทองมาแต่ว่าไม่ได้คุณภาพสูงอะไรมากมายหรอก แล้วก็เป็นวงจรแบบ ง่ายๆ หลอดตามสเปคเขาบอกว่าใช้หลอด p สามสิบห้า ซึ่งผมลอง search ดูแล้วก็เป็นของค่ายจีน led High Power ของจีนเนี่ยตอนนี้มีเยอะมากๆลองผมลองไปดูใน Made in China หรือดูใน Alibaba ดูแล้วโอ้เยอะเยอะจริงๆ มันไม่ใช่ knowledge ที่ลึกลับอีกต่อไปแล้ว แล้วก็มี ที ไอ อาร์ ด้วย Total Internal Reflection ทั้ง สาม ตาเนี่ยจัดลำแสงให้ไม่ intersect ไม่ overlap อะไรกันมั่วอะไรมากมายอย่างเงี้ยเพราะว่าหลอดมาอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยถ้าเผื่อไม่มี ที ไอ อาร์ เนี่ยมันจะค่อนข้างจัดระเบียบแสงยาก น้ำหนักก็พอประมาณเลยนะ เดี๋ยวผมลองชั่งดู แบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เอาของเขาเนี่ยนะ ร้อยสิบ กรัมพอดีเป๊ะ เบามากใส่ถ่านคืนเขาก่อนนะ เอาขั้วลบลงทางด้านท้าย ไฟฉายขั้วบวกก็อยู่ทางด้านหัวนี่นะ เหมือนธรรมชาติทั่วๆไป ความหนาของท่อของวัสดุเนี่ยหนาดีเลยนะ งานไม่เนี้ยบไม่ละเอียด วัสดุไม่ได้ grand ไม่ได้พรีเมียมอะไรเลย ก็เป็นไฟฉายแนวๆใช้งานธรรมดา เหมาะสำหรับเอาไว้เป็นสำรองติดไว้ในเก๊ะหน้ารถติดไว้ในบ้าน หรือว่าไว้จ่ายให้ทีมงานจ่ายให้ลูกน้อง หรือว่าเวลาไปทริปไฟฉายไม่พอแสงไม่พออันตรายก็ส่งให้เพื่อนร่วมทริปเอาไปถืออีกอันหนึ่งเราก็ไม่ต้องคอยกังวลมากว่าไปส่ง ตัวละหกเจ็ดพันของเราไปให้เพื่อนถือให้ใครคนที่เขาคือเราไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าบางทีเขาคนที่เขาใช้ไม่เป็นอ่ะบางทีก็ลำบากเหมือนกันของอาจจะไม่เสียแต่ว่าการใช้ไม่เป็นเนี่ยมันส่งผลหลายอย่างแสงที่เขาติดออกมาเนี่ย pattern ทำได้ดีเลยนะฮะระหว่างตรง spot กับตรง spill เนี่ยเกลี่ยได้เป็น gradient ได้สวยงามพอสมควรเลยแล้วก็พอกดมาแล้วเนี่ยจะมีไฟติดตรงนี้ติดอยู่ตลอดพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะ default มาที่ High ก่อนเลยกดอีกทีเขาก็จะมาที่ Medium กดอีกทีเขาจะมาที่ Low Low คือแค่นี้ ไม่รู้กี่ลูเมนไม่ในสเปคไม่ไม่มีอะไรบอกนะสิบลูเมนสิบห้าลูเมนอะไรพวกนี้ถ้าถ้า low สุดเนี่ยนะจะหมุนวนอยู่สามโหมดนะเปิดมา default ที่ High ก่อนแล้วจะปิดก็ปิดไม่ได้ด้วยตอนนี้ ไม่มีโหมดให้กดปิดเลย แล้วกดอีกทีมา low ถ้าเราลองกดค้างล่ะ กดค้างไปกระพริบไป strobe กดแช่ไว้ประมาณ สอง วินาทีก็ไป strobe เฮ้ยมี strobe ด้วยนะ ไม่ธรรมดา แล้วลองกด double click ดู หนึ่ง สอง ไปเทอร์โบฮะ แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เป็นเทอร์โบใช้ได้เลย ความร้อนไม่ขึ้นเร็วเท่าไหร่ มันไม่ใช่หลอด High Power อ้อมี indicator แล้ว ถ้าขึ้นแดงหรือแดงกระพริบเนี่ย แสดงว่าแบตเริ่มจะออกอาการแล้วนะเขามีระบบเช็คแบตในตัวด้วย โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรอกพอเราปรับมาที่ low ก็กลับมาเขียวใหม่ <laughs> พอยิงเทอร์โบสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นแดง ด้านนี้เป็นช่องชาร์จ usb Type C เหมือนไฟฉายรุ่นใหม่ทั่วๆไปหมุนไปอย่างนี้ ง่ายๆเลย การชาร์จก็ชาร์จ ด้วย อะแดปเตอร์มือถือหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าตามสเปคเขาเนี่ย วงจรชาร์จพวกนี้ก็คือชาร์จ หนึ่ง แอมป์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสเปคของแบตเตอรี่ด้วยนะ โหมดไม่มีการจำแสงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ High Medium Low ดับ กดแช่ สอง วินาทีเป็น strobe double click เข้าเทอร์โบได้ทั้งเมื่อแสงปิดอยู่และแสงเปิดอยู่ อันนี้ตอนแสงปิดอยู่นะ หนึ่ง สอง เข้าเทอร์โบเลย อ่ะทีนี้ลองโหมด low แล้วกันอ่ะโหมด low ผม double click หนึ่ง สอง เข้าเทอร์โบแล้วกดอีกทีหนึ่ง ดับไม่กลับมาที่ low ทีแรกด้วยนะ ทีนี้ผมจะลองชาร์จให้ดูเนาะอะแดปเตอร์นี่ผมใช้มีคนถาม <laughs> ผมใช้หลายคลิปแล้ว ตัวนี้ซื้อจากญี่ปุ่นนะฮะเขาบอกว่าสเปค auto max สามจุดสี่ แอมป์ก็คือเรารวม สอง ช่องแล้วเนี่ย max ไม่เกิน สามจุดสี่ แอมป์เชื่อได้ไหม เชื่อได้อยู่แล้วเพราะญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่คุณไม่สามารถเขียนเรื่อยเฉอยลงไปได้โดยที่มันไม่เป็นความจริงนะ แล้วผมก็ test แล้วจริงๆ ตอนกลับมาที่ไทยแล้วเนี่ย มันก็ สามจุดสี่ แอมป์จริงๆอ่ะผมจะไม่ใช้สายของเขาแล้วกัน ผมว่ามันสายมันไม่น่าไว้ใจเลยที่เขาแถมมา ชาร์จได้ ห้าร้อย กว่ามิลลิแอมป์แล้วก็มี indicator สีแดงขึ้นมาตรงนี้ ก็คงชาร์จได้ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่านี้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไฟมันจะเป็นกึ่งเขียวกึ่งแดงอยู่ใช่ไหมตอนที่ test เนี่ย แสดงว่ายังมีกระแสอยู่ในก้อนถ่านเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งอะถ้าเผื่อแบต low กว่านี้เนี่ยมันอาจจะได้กระแสชาร์จที่ดีกว่านี้อ่ะทีนี้ชาร์จไปด้วย เปิดไปด้วยติดไหมชาร์จไปด้วยเปิดไปด้วยก็ติดที่เทอร์โบ ก็ติดกระแสชาร์จก็ยังไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แสดงว่า ใช้ไฟจากถ่านนะไม่ได้ใช้ไฟจาก ตัว usb Turbo เอ้ยเปิด High Medium Low เปิดได้ครบทุกโหมดเลย ชาร์จไป ใช้ไปได้ แต่ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบในทุกคลิปแล้วว่าถึงทำได้ก็พยายามหลีกเลี่ยง อย่าไปทำนอกจากอยู่ในข่าวคับขันข่าวจำเป็นจริงๆ ทีนี้ลองอีกแบบหนึ่งลองแบบไม่มีถ่านเลยถอดอย่างนี้เลยก็ได้ท่านจะได้เห็นว่าไม่มีถ่านจริงๆ เปิดติดแต่ว่าไม่ได้ติดที่ High กินกระแสแค่ประมาณร้อยมิลลิแอมเอง ไปเทอร์โบก็ไม่ได้ เทอร์โบก็เต็มที่ก็ได้แค่นี้ ก็คือแรงสุดคือเปิดที่ High เนี่ยได้กินกระแส ร้อย มิลลิแอมป์ก็จะแรงประมาณ medium แก้ขัดแบบกระสืออย่างเงี้ยได้ ใช้ power bank เสียบกันไปดื้อๆอย่างเงี้ยแล้วก็กินกระแสนิดเดียว เปิดทิ้งทั้งคืนก็ได้แบบเนี้ยเพราะว่าหัวเนี่ยเขาระบายความร้อนทันอยู่แล้วลองดูถ่านเขาว่าดีเปล่า ถ่านเขาดีจริงหรือเปล่านะเราลองวัดอย่างนี้ดู เอาเราลองวัดผ่านตัวแท่นชาร์จของเว็บเซลล์ ยู ทู นี่ดูนี่ไม่ไม่ใช้วงจรชาร์จในไฟฉายเขานะ ตั้งกระแส current ไว้ที่ หนึ่ง แอมป์เหมือนของไฟฉายนะ ตัวนี้มันตั้งได้เลือกที่ current เนี่ยเป็นเป็นแท่นชาร์จราคาถูกที่โคตรดีเลยอ่ะพอ detect เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้ว นี่ไงได้ หนึ่ง แอมป์เลยเห็นไหมแล้วก็ลดลงมาเหลือ เก้าร้อย กว่าๆตอนแรกเนี่ยที่เสียไปได้หนึ่ง หนึ่ง แอมป์เลย ตามสเปคแท่นชาร์จเลย ถ่านก้อนนี้ โอเคเลยสเปคใช้ได้เลยแต่ว่าเสียอย่างเดียวมัน ติด label หลอกเรามาเยอะไปหน่อย เดี๋ยวพาไปดูแสง outdoor ก็มาชมการทดสอบแสงไฟฉายโนเนมหลอด สาม ตา เปิดมา default ของเขาเลยก็คือที่ High ที่ระยะ สิบ เมตรก่อนตรงนี้แถบสีขาวๆที่เป็นม้านั่งนั้นก็คือ สิบสอง เมตร ที่ต้นไม้ใหญ่นี่คือ ยี่สิบห้า เมตร หลังต้นไม้ก็ไปที่เป็นพุ่มไม้เตี้ยๆนั่นก็ประมาณ สามสิบห้า เมตร แล้วก็ต้นไม้ข้างหลังนั่นก็จะเป็นประมาณ สี่สิบ เมตร นะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรง ตรงที่เป็นม้านั่งตรงนั้นก็ประมาณ สามสิบ เมตรเหมือนกัน ตรงหลังคาบ้านข้างล่างนะตึกตึกแถวก็ สี่สิบ เมตรนะฮะนี่ double click เข้าเทอร์โบเลย ระยะ สิบ เมตร จะเห็นว่าต่างจาก High แบบมีนัยยะสำคัญเลย สิบสอง เมตร นะครับ อันนี้ ขึ้นไปที่ต้นไม้ใหญ่ ยี่สิบห้า เมตร สามสิบห้า สี่สิบ เมตร ต้นไม้ข้างหลังนะฮะ โอ้สว่างกว่า High เยอะนะครับ มีลำด้วยนะ ไม่ธรรมดา มี beam ด้วยเห็นไหม beam แสงนิดนึง คืนนี้ไม่มีหมอกนะ แต่ว่ามีลำแสงมา ที่ตึกขาวๆไกลๆนะคือ เก้าสิบ เมตรเลยนะฮะ ตึกขาวๆสี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายของเฟรมเนี่ย แต่ว่าทางด้านตรงนี้ตึกข้างล่างนี่ประมาณ สี่สิบห้า เมตร ตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบ เมตร สามสิบห้า เมตร ชอบใจตรงที่เทอร์โบเขาเนี่ยยังไม่ร้อน นี่เปิดนานแล้วนะ ยังไม่ร้อนเลย อุ่นๆ สบายๆ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบแสงกับ Workhorse ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ดูนะฮะ สามลุมหนึ่งเนาะ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม เขาตาเดียวกับเจ้านี่ สาม ตา ตอนนี้แสงในห้อง ศูนย์ลักแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเปิด ตัวนี้ก่อน เปิดที่ High ก็พอนะ High ได้สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าสิบหก ที่ High นะครับ ทีนี้ลอง ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ที่ High เหมือนกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก นะ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ชนะไปสบายๆ ลองดูที่เทอร์โบของ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ไปเทอร์โบแล้วนะตอนนี้ สามพันเก้าร้อยสิบสี่ นะฮะ เทอร์โบของ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ทีนี้ลองดูเทอร์โบของตัวสามตาจีนนี้ดูมั่งนะฮะ สูงสุดเลย สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง โอ้ ต่างกันเยอะ ก็คงไม่ไม่ถึงขนาด เทียบชั้นกับ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ได้เนาะ เอามาให้ดูกัน เล่นๆ ยังจบไม่ได้ขอกลับมาเรื่องโหมดอีกที เมื่อกี้นี้ที่บอกว่ามันปิดไม่ได้ ปิดเลยทันทีไม่ได้เนี่ย หลังจากเรากดเข้ามาทีแรก โอเคมัน default ที่ high กดอีกทีหนึ่งมาที่ medium มาอีกที low แล้วก็ถึงจะดับไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ หลังจากที่ได้ไปทดลองแสงมาแล้วเนี่ยพบว่าจะอยู่ที่โหมดไหนก็ตามถ้าเราเปิดไว้แล้วเนี่ยสมมติเราอยู่ที่ medium แล้วทิ้งไว้ แปด วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยอยู่ที่ medium ถ้าเป็นปกติมันกดแล้วต้องมาที่ low ใช่ไหมแต่ถ้าหลังจาก แปด วินาทีไปแล้ว กลายเป็นดับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนฮะ ก็คือตอนจังหวะที่เปิดมาทีแรกภายใน แปด วินาทีเนี่ยท่านเลือกโหมดก่อนเลยที่ medium ทิ้งไว้ แปด วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดับแล้ว อ่ะ อันนี้ก็เอามาชี้แจงเพิ่มเติมอีกนิดนึง มันเป็นสาระสำคัญเหมือนกันในการใช้งาน เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่า led p สามสิบห้า คูณ สาม ของเขาเนี่ยกินกระแสประมาณไหน มิเตอร์ธรรมดานี่นะนะ ตั้งย่านแอมป์ตัวนี้มันวัดได้ สิบ แอมป์เนาะ เพิ่งรีวิวไปเลยตัวนี้ ไม่ใช้ power supply นะ ใช้ถ่านนี่แหละ เพราะว่าในชีวิตจริงในโลกของความเป็นจริง เอาแบบ actual หน่อยก็คือเราไม่มีใครแบก power supply ไปใช้ในป่าใน ที่เที่ยวเนาะ ใช้ถ่านของเขาเลยเนี่ย วัดดูแล้วกัน ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ จับกระแสดู เปิดมาเขาก็ติดที่ high ที่ high เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แอมป์ กดอีกทีหนึ่ง medium สี่ร้อยแปดสิบสอง มิลลิแอมป์ low low นิดเดียว สามสิบเอ็ด มิลลิแอมป์ อ่ะ ลองเทอร์โบดูนะ เทอร์โบกินถึง สองจุดห้าเก้าห้าแปด ประมาณ สองจุดหก ตีซะ สองจุดหก แอมป์เลย เห็นกันจะๆเลยว่ากินกระแสเท่าไหร่ควรจะหา แบตเตอรี่ที่มีค่า Max Continuous Discharge ได้เท่าไหร่มาใช้ ก็ สองจุดห้า แอมป์หาไม่ยากครับ เพราะแบตเตอรี่สมัยนี้ขั้นต่ำก็ประมาณนี้ทั้งนั้นแหละ ถลอกง่ายนะเนี่ยผมไม่ทันไรเลย อโนไดเริ่ม ตรงมุมๆเนี่ยเริ่มไปแล้ว ยังไม่ได้โดนอะไรมากมายเลย แค่ก็แก๊กๆอยู่บนโต๊ะ แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งอะไรนะ นิ่มๆนี่แหละ งานอโนไดไม่ดี อ่ะ สรุปแล้วเดี๋ยวผมวิจารณ์กันก่อนนะ วัสดุตามราคาไม่ได้แย่ไม่ได้ดี ดีมันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าราคานี้นะ แต่ว่าแย่มันก็ไม่ถึงกับแย่ ตรงนี้ทำได้ดี ตรง usb ตรงอะไรพวกนี้ทำได้ดี วงจรชาร์จภายในยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สู้ใช้ แท่นชาร์จอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าก็เอาไว้แก้ขัดเอาไว้ใช้ทั่วๆไปได้นะแต่ถ้าใครมี แท่นชาร์จภายนอกแบบนี้อยู่แล้วมันก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะแบตที่แถมมาถ้าเผื่อเอาชุดที่ผมซื้อเนี่ยมันพอประมาณเลยไม่มีสายคล้องมือแถมมาให้แต่ว่ามีรูตรงนี้นะท่านไปซื้อสายคล้องมือซื้อ lanyard เองส่วนที่ดีก็มีนะไอ้คลิปเนี่ยติดหน้าหมวกกำลังดีถ้าใช้หนึ่งแปดสามห้าศูนย์เนี่ยติดกับแก๊ปหมวก ใส่แล้วผมลองใส่ดูแล้วโอเคไหวอยู่ ไม่ได้หนักอะไรมากเพราะแก๊ปมันก็แข็งอยู่นะโดยเฉพาะหมวกแนวแนว outdoor พวกนี้มันจะแข็งหมวกเขาเขาใส่ outdoor นะปกติหมวก indoor ไม่น่ามี ที ไอ อาร์ เกลี่ยแสงได้ดีได้ได้สวยเลยแสงขาวนวลไม่ติดเขียวไม่ติดฟ้ามากถ่ายรูปไม่กระพริบนะฮะไม่ว่าจะโหมดไหนใช้ถ่ายรูปได้สวยเลยตัวนี้เข้าชมสถานที่อะไรต่างๆก็ spot ใหญ่พอสมควร spot ไม่แคบ spot จะกว้างกว่า ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม อีกนะอะลองดูลองลองเทียบ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ดูเนี่ยเห็นไหมครับ Low ให้ดู low ต่อ low ด้วยกันเห็นไหมซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม ขวามือจะเป็นตัวนี้แต่ยงว่าสามตายไงมันก็ มันก็กว้างกว่าอยู่แล้วเนอะ อันนี้มันมันสามลุมหนึ่งอีกแล้วอ่ะกว้างกว่า ดับเบิลยู เค ศูนย์ สาม นะครับลองเทียบกับ Wuben ดูโอ้โหที่เทียบกับตัวเทพๆมาเลยอ่ะถ้าเทียบกับ Wuben ก็ยังกว้างกว่า Wuben อีก ถ้าเผื่อสนใจ มีอีกทางเลือกหนึ่งมีมีร้านแบตเตอรี่ไทยแลนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับ channel ของเราเนี่ยเจ้านี้เขานำเข้ามาด้วยแบบไม่มียี่ห้อไม่มีสกรีนตัวที่เขานำเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ท่อสั้นหนึ่งแปดสามห้าศูนย์เป็นท่อหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก็คือจะใช้แบตมาตรฐานเลยหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ยมันจะยาวมาประมาณแค่นี้ อีกแค่นี้เองถ้าหนึ่งแปดกับหนึ่งสามนะยาวกันไม่ไม่ใช่เท่าตัวแล้วมันมี space ของช่วง ช่วงขั้วแบตด้วยก็จะประมาณแค่นี้ทางแบตเตอรี่ไทยแลนด์เขาเอาเข้ามาเป็นตัวหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะ และราคาก็สองร้อยกว่าบาทเหมือนกันแต่ว่าไม่รวมแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยซื้อของเขาได้เลยเขาจะมีตัว ตัวก้อนเขียวนะผมไม่มีตัวอย่าง อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่ใน โซเฟิร์นนี่ รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แหละเขาจะขายหกสิบห้าบาทมั้ง ดูเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ นะตรงนี้นะอ่าแล้วก็ที่ description เนี่ยคุณคลิกเข้าไปได้เลยแบตเตอรี่ไทยแลนด์ค้าขายอยู่กับกลุ่มไฟฉายใหญ่ๆ สองสาม กลุ่มกลุ่มพวกอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าอะไรของเขาก็มีขายอยู่นะกลุ่มพวกนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะแอดมินเขา ดูแลลูกกลุ่มเขาดีนะพ่อค้าอะไรไม่ค่อยมีคุณภาพเขาดีดออกหมดแหละถ้าไม่ติดเรื่องความสั้นความยาวขึ้นที่ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย runtime มันเยอะกว่านะนานกว่าเห็นเห็นเลยไม่คงไม่มีอะไรมากเลยฮะสำหรับตัวนี้เป็นไฟฉายเน้นใช้งานแบบประหยัดเอาไปลากเอาไปลุยหายก็ไม่เสียดายพังก็ไม่เสียใจปลอดภัยส่งให้เพื่อนเอาไปใช้ ก็ไม่ต้องกังวลส่งให้ลูกน้องเอาไปใช้ก็ไม่ต้องคิดมาก ลูกหลานไปโรงเรียนออกค่ายไปรอดอไปอะไรก็เอาอย่างเงี้ยไป ผมเองยังคิดว่าจะซื้อตัวนี้แหละเอามาแจกทีมงานรปภที่ที่บ้านว่าจะเอามาแจกเป็นปีใหม่ก็แหละคงจะดูตัวนี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ